เอาแล้วครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมกับ Gamedend29 นะครับผมมาอยู่ในเกมถังซาน 3D นะครับผมตอนนี้ถังซาน 3D นั้นเปิดให้ดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟนั้นเปิดในวันที่ 21 เมษายนอยู่ดีนะครับผม 10 โมงนะ วันนี้เราจะมาดูเฉยๆนะครับว่ามันมีอะไรให้บ้างนะก็ <coughs> อย่างแรกนะฮะ มีรับรางวัลนะเนี่ยรับรางวัลตรงนี้ เนี่ยตรงนี้แหละ แล้วก็มีนี่ รางวัลแบบโหลดเสร็จอะไรเงี้ยครับดาวน์โหลดเสร็จสิ้นรับรางวัลเห็นไหมร้อย เพชรกับเงินนะเงินทอง คิดว่าปกมันสวยมากเลยนะครับ ปกสวยมากเนี่ยตัวหน้าเข้าเกมนี้แบบเหมือนในอนิเมะเลยอะเหมือนเป๊ะเลยอะ สมแล้วจะเป็นถังซาน 3D นะฮะ ก็ถือว่า แก๋วในระดับหนึ่งนะฮะแก๋วเลยแหละ ครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีในวันที่ 21 เมษายนนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็บ๊ายบายครับผม บาย